วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทางคณะสมาชิกวุฒิสภานะครับได้มาเยี่ยมที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมาติดตามนะครับในส่วนของโครงการวิจัยเลเชอร์ล้านนาของเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ท่านสวได้ให้ความกรุณานะครับมาเยี่ยมเรานะครับเป็นหลายครั้งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความที่ท่านเนี่ยสนใจแล้วก็ใส่ใจในส่วนของงานวิจัยที่มุ่งสู่การเชื่อมโยงกับการเข้าไปช่วยเหลือกับธุรกิจการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของแอปพลิเคชันของเราในครั้งนี้ ซึ่งทางคณะนักวิจัยเลเชอร์ล้านนาของวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะสวที่ได้มาเยี่ยมเยียนเราในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานที่เราได้ทำความร่วมมือกันนะครับ แล้วก็พัฒนาร่วมกันมาตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานี้ จะนำไปสู่การสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือของเรา ในอนาคตทั้งวันนี้และก็วันข้างหน้าสืบไปครับ ขอบพระคุณครับ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวกับท่านสมาชิกวุฒิสภานะคะ โครงการที่ทำเนี่ยเป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็สามารถขับเคลื่อนแล้วก็ใช้งานจริงนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ท่านพลเอกสกลสัจจานิตนะครับในฐานะประธาน นะครับท่านนำคณะกรรมการตามโครงการสมาชิกวุฒิสภา นะครับพบปะประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับมา เยี่ยมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจให้คำแนะนำ นะครับในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนด้วยกัน นะครับวันนี้ท่านมาอยู่ในเรื่องที่ติดตามก็อยู่ใน7ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นสำคัญก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับในเรื่องการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตการเกษตรตกต่ำ นะครับรวมไปถึงในส่วนของการจัดที่ดินทำกินตามคทช.นะครับในเรื่องของการพัฒนาเมืองลำพูนเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นะฮะแล้วก็ สุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของการที่จะเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัย นะครับเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องเรียนว่าในส่วนของ จังหวัดลำพูนเองก็ได้ข้อแนะนำข้อเสนอแนะที่ดีการขับเคลื่อนงานในทุกภาคส่วนบูรณาการทั้ง7ภาคีเครือข่ายนะครับเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนและนำไปสู่ ความมั่นคงของประเทศชาติในอนาคตครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็มีความประทับใจแล้วก็ดีใจมากนะคะที่คณะท่านสวค่ะมาให้คำแนะนำแล้วก็มีเมตตาช่วยเหลือกลุ่มของเราค่ะการดำเนินงานทุกอย่างด้วยนะคะคือท่านติดตามแล้วก็ช่วยเหลือเรามาโดยตลอดทั้งมาพบปะกับวิสาหกิจชุมชนเองทั้งโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดต่างๆกราบขอบคุณ คณะท่านสวนะคะ ที่มาให้คำแนะนำมาช่วยเหลือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และก็ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ